ครับนี้เป็นวัด บุพพาราม บุพพารามที่มี เสาอโศกครับ เสาอโศกแต่ว่าเขาก็ทำให้น่ารักดีหน้าตาจิ้มลิ้มดี <laughs> อาจารย์วิชิต งงเลยอาจารย์วิชิต คือนางวิสาขาเนี่ย ได้ สละเครื่องระดาปราสาท ที่แกใส่มีนางวิสาขานางมาริกาแล้วก็ธิดาเมืองภาสี สมัยก่อนเนี่ยเคยถวาย ไตรจีวรไว้ พอเกิดมาในชาตินี้จึงได้เป็นเครื่องระดาปราสาท มีคุณค่าถึง17โกฏโกฏหนึ่ง10 ล้านก็คือ170 ล้าน แล้วก็ นางก็ใส่ไป แต่ว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าใครใส่หมวกใส่ เครื่องประดับเนี่ยพระพุทธเจ้าจะไม่แสดงธรรม ไม่แสดงธรรม <laughs> ไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ใช่อาตมา จะไม่แสดง เสร็จแล้วเนี่ย นางวิสาขาก็ถอดบ่อยนะถอดบ่อยจนลืมอ่ะ จนลืม สุดท้ายก็เลย ให้คนใช้ไปเอาตามคนใช้ก็ไป พอไปแล้วก็ คนใช้ก็บอกว่า พระอานนท์เก็บไว้อานนท์เก็บไว้ ก็เลยบอกว่าถ้าพระจับแล้วเนี่ยนางไม่ใช้ นางไม่ใช้ ก็เลยประกาศขาย ประกาศขายพอประกาศขายแล้วเนี่ยไม่มีคนซื้อมันแพงอ่ะมันแพง แล้วก็ใครที่จะใส่เครื่องระดาปราสาทเนี่ย ต้องมีกำลังมากครับ มันหนัก <laughs> เราก็ยังมาใส่เลย มันหนักครับ เสร็จแล้วก็เลย ประกาศขายนางก็เลยเอาเงินตัวเองนะซื้อมา แล้วสร้างวัดบุพพารามครับ โดยใช้สถาปนิกที่ สุดยอด พระพุทธเจ้าถามมาวิสาขา เธอจะให้ใครเป็นสถาปนิกสร้างวัดบุพพาราม โมคคัลลานะครับสีโมคคัลลานะเพราะว่าท่านเหาะเก่ง ใช้เวลาสร้างอยู่3 เดือน สร้าง3 เดือน แล้วสร้างโลหะปราสาทครับอยู่นี่แหละครับอยู่นี่แหละ แต่ตอนนี้ มันก็การเวลามันผ่านไปมันก็จะไม่ทิ้งร่องรอย สู้อีกาไม่ได้ <laughs> อีกามันบินผ่านแค่นี้เดี๋ยวต้องร่องรอยตีนกาไป ดังนั้นก็อยู่ในบริเวณนี้ครับ นี่ เป็นเมืองนะครับนี่เป็นเมืองนี่ เมืองแคว้นโกศลนะฮะ เนี่ยนี่เขาล้อมไว้เนี่ยครับเป็นกำแพงเมืองครับ แต่มาเคยเข้าไปเนี่ยโห คนมันเอ้ยไม่ใช่มันกว้างแล้วมีดินเก่ามีอะไรเก่าเยอะมากครับนั่นในเนี่ยเขาล้อมไว้เป็นกี่พันๆไร่อ่ะนี่ ดังนั้นเนี่ยมันก็ มันอยู่ไม่ไกลไม่ไกลแล้วก็ คืออยู่นอกกำแพงเมืองอ่ะไม่ใช่ในกำแพงเมืองนะนี่เป็นกำแพงเมืองครับ มันจะเป็นคูกั้นเป็นกำแพงเมืองดังนั้นวัดบุพารามเนี่ย จึง สร้างอยู่ข้างๆข้างๆกับกำแพงเมือง พระพุทธเจ้าอยู่เนี่ย6 ปีครับ6 ปี ครับ แต่ว่าการเวลามันก็ยังว่านะครับประชาชนก็มาลึกมาอะไรแต่ว่าเหลือแค่นี้ก็ถือว่า ต่อไป ทาง เขาก็น่าจะ ดูแลให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็แต่ว่าที่อยากให้มาดูมาเห็นก็คือว่า วัดบุพารามมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เราจะได้เข้าใจได้ในส่วนที่มีความสำคัญ แล้วก็พระพุทธเจ้าก็อยู่นานถึง6 พรรษาอยู่ที่ เชตวัน19 พรรษา19 ปี แล้วมาอยู่เนี่ย6 ปี รวมเป็น25 ปี25 ปีพระพุทธเจ้าอยู่นานที่สุดตั้งแต่พรรษาที่21ถึง44อยู่นี่เลยครับไม่ได้ไปไหน แล้วก็อย่างหนึ่งก็มาคิดดูก็คือตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็จะประมาณ65 65 ถึง 80เนี่ยอยู่นี่ทั้งหมดนะครับ มัน 80พรรษาสุดท้ายก็อยู่ที่ ไพศาลีที่เวรุคาม อาตมาก็ไปดู ก็มีเนินดินมีอะไรเขาก็นั่นไว้นะครับ เวลาเรามีเวลาก็จะไปดูไปเห็นอย่างเงี้ยครับออกไปตามวิถีชีวิตอะไรครับ ตามจริงเนี่ยเขาก็นิสัยดีนะนิสัยดีแล้วก็มาอย่างเงี้ย เขาก็เป็น วิถีชีวิตแบบเรียบง่ายนะเรียบง่าย แล้วก็ อยู่กันแบบสบายๆแต่ว่ามันก็ เราเป็นคนไทยก็ ชอบที่จะให้ทาน แต่ว่าอยู่ให้ทานตรงนี้น่ะ ต้องให้อาตมาขึ้นรถก่อน <laughs> ที่อื่นนะ อันนั้นก็ว่ากันไปนะแต่สิ่งสำคัญคือ เราได้มารู้มาเห็นได้มา เพราะว่า เราก็มาจันพิชิตมากี่ครั้งแล้วเนี่ย6เนี่ยไม่เคยมานี่นะ ไม่เคยมา ไม่เคยมา ดังนั้นคณะที่จะพระวิทยากรจะนำพามาเนี่ย จะไม่ค่อยมีเพราะเขาจะไม่ค่อยออกนอกไอ้โปรแกรมเขาว่ามัน คณะทัวร์เขาต้องค่าใช้จ่ายแล้วก็มันมีปัญหาหลายอย่าง แต่อาตมาก็อยากจะให้โยมได้เข้าใจ แล้วก็ได้รู้ว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนบ้างอยู่ที่อะไรแล้วก็ นางวิสาขาก็สร้างโลหะปราสาทตรงนี้ครับ คือสร้างแล้วนี่นางดีใจร้องไอ้คล้ายๆว่าร้องเพลงอ่ะ ร้องเพลงเลย แต่ว่า คนทั้งหลายก็ว่านางเป็นบ้าพระพุทธเจ้าบอกว่านางไม่ได้บ้าเพราะว่านางเนี่ยปรารถนาความปรารถนานางสมเด็จทุกประการนะครับ แล้วก็มีนางคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนนางวิสาขาเนี่ยแต่สองนางก็ไม่ได้มีคนเดียว ก็เล่นนางคนเดียว <laughs> ก็ เอาผ้าเนี่ยครับผ้า ราคา 1,000 เนี่ย 1,000 กหาปณะ เอามาจะร่วมปูร่วมอะไรที่โลหะปราสาท นางวิสาขาบอกว่า ให้ไปดูเองให้ไปดูเอง นางก็ขึ้นไป นางผ้าของนางวิสาขาเนี่ย ราคาแพงแพงกว่าหน้าไอ้ผ้าของนางนางร้องห่มร้องไห้เสียใจไม่มีที่จะปูผ้านะ ก็ไปหาพระอานนท์ พระอานนท์เห็นเข้าก็สงสาร ถ้านางจะได้บุญ เวลาพระเจ้าเดินทางมาเนี่ย เวลาล้างพระบาทนะ ล้างพระบาทก็จะเหยียบตรงเนี้ยก่อน นางก็จัดไปเลย <laughs> นะครับอันนั้นนี่บางที บางสิ่งบางอย่างก็ต้องอาศัย ผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระพุทธเจ้านะแล้วก็เป็นผู้ที่นั้นนางก็ดีใจว่าได้เอาผ้า เช็ดเท้าพระบาทพระพุทธเจ้านะ แล้วก็ แคว้นโกศลเนี่ย ก็มีประชาชนมีประราชา แล้วก็ มีสัตว์นรกก็มีนะ จะมาเล่ายังไม่รู้ยังไม่เล่ามั้ง ทุสานโสนะฮะ ทุสานโสก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นเศรษฐีอ่ะเป็นเศรษฐี เป็นเศรษฐีแล้ว พ่อแม่ก็เอาทิ้งเงินให้เยอะ ก็เลย พอพ่อแม่ตายไปมันมีเงินเยอะมันก็หาวิธีจะใช้เงินให้หมดนะครับ สี่คนมาปรึกษากันว่ามันจะใช้เงินยังไงให้หมด คนหนึ่งบอกว่า ต้องหากินอาหาร อร่อยอร่อย เช่นไข่ปลาคาเวียร์ปลาอะไรจาก阿拉斯ก้า <laughs> อีกคนหนึ่งว่าจะไปเที่ยวอีกคนหนึ่งว่าไปสูดของหอมอีกคนหนึ่ง เอาผู้หญิงมาเสพสุข มันเอาอีกคนที่สี่เลย แต่ใหม่ๆก็ไม่ได้ฆ่าเขาครับเอาไปเอามา ฆ่าเขา แล้วก็ไปเอาลูกเอาเมียเอาอะไรเข้ามา ตกนรกครับตกนรก เป็นสัตว์นรก 60,000 ปีเนี่ยมันจะโผล่ขึ้นมาตรงขอบนะครับ ขอบครั้งหนึ่ง มันร้องได้แค่ทุ แล้วมันก็จมลงไปอีกคนหนึ่งรู้ว่า สะก็จมลงไป อีกคนหนึ่งก็คือนะก็จมลงไป อีกคนหนึ่งโสก็จมลงไป คือ60,000 ปีจะขึ้นมาแล้วก็มาท่องได้คำเดียวทุ จมไปแล้วก็สะจมไปนะโส ก็คือ ในสัตว์นรกเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์ ความทุกข์ สะก็คือ มันไม่สิ้นสุดอ่ะ นะก็คือหากำหนดไม่ได้ โสก็คือว่า เวลาพ้นจากโลกมนุษย์ไปแล้วเนี่ย จะไม่ทำบาปทำกรรม ฉะนั้นบางทีเนี่ยเราจะใช้เงินต้องคิดนะไม่ใช่ว่าใช้เงินแล้วไม่คิดนะ ว่าอยากกินปลาตัวใหญ่ไปชี้ผิดนะครับ ผลจะตีกลับมาคือปาณาติบาต มันก็จะเป็นผลที่กลับมาฉะนั้นเรื่องกรรมของกรรมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าไปทำแม้กรรมนิดหน่อยก็อย่าไปทำ อันนั้นก็ถือว่าเราได้มาได้เห็น สถานที่ต่างๆแล้วก็ได้ ส่วนรายละเอียดก็มีเยอะนะก็เลย เราก็ไม่มีเวลาขนาดนั้นบูชานะอิมินา สกาเลนะ ตังพุทธัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ ข้าพเจ้าขอบูชา วัดบุพพาราม สถานที่ จำพรรษา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอการบูชาสักการะ ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้าถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิเอาเซลฟี่